ดูนะครับนี่ ร้อย ดูข้าวครับ บาดาลนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่เพื่อนทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ แบงค์แทรกเตอร์ สี่ล้อซิ่งนะครับวันนี้ก็ จะพามา ทดลองเครื่องสูบน้ำใหม่นะครับจะสูบบาดาลนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เครื่องสูบน้ำใหม่กันเลยนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับถ้าใครอยากทำตามก็ลอง เอาไปทำดูนะครับ งบก็ไม่ เท่าไหร่นะครับก็เบาๆ โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวดูเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ที่ สร้างขึ้นมานะครับ เป็น พูเล่นะครับ คือว่าใช้ดูดน้ำนะครับตอนนี้ใช้ดูดน้ำบาดาลนะครับนี่ครับใส่ นาปังนะครับ ปั๊มนี่ก็น่าจะเป็นของคูโบต้าเหมือนกันครับ นี่ครับ สูบจากบาดาลนะครับ อันนี้บาดาลลึกน่าจะลึกอยู่พอสมควรนะครับ หลายเมตรนะครับ เราจะใช้นี่ครับ เครื่องทุนแรงนะครับใส่กับรถเล็กนะครับ บี สอง สี่ นะครับนี่ ก็ดูดน้ำขึ้นมาใส่นาปังนะครับ อุปกรณ์ก็ ไม่เยอะนะครับ อุปกรณ์ก็ จะมีพูเล่นะครับตัวนี้เป็นสิบแปดนิ้วนะครับ สิบแปดนิ้ว ตุ๊กตา สองตัวนะครับนี่ครับใครอยากเอาไปทำก็ ลองไปทำดูนะครับ น่าจะประหยัดกว่านะครับประหยัดกว่าเครื่องสูบเดียวนะครับ แล้วคันนี้ก็ติดเครื่องเหมือนเดินเบาไว้เฉยๆนะครับ แล้วใช้โรตารี่ปั่นนะครับ ตูดโรตารี่นี่ครับ ผมเอามาฝากกับเครื่องตัดหญ้านะครับ ขี้เกียจทำโครงขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าทำโครงขึ้นมาใหม่ก็ หมดตังค์เยอะนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเพลาครับตัวนี้ก็เป็นเพลา นิ้วสองนะครับ ไปซื้อเพลานิ้วสองมา ยาว น่าจะ ห้าสิบ เซนนะครับเพลาตัวนี้ที่ซื้อมา หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ชั่งไปกิโลนะครับ แล้วพูเล่ก็ราคาประมาณ เก้าร้อยกว่าบาทนะครับสิบแปดนิ้วมียี่สิบนิ้วครับ ยี่สิบนิ้วสิบแปดนิ้วมีหมดนะครับ เพลาก็ ใช้ยอยโรตารี่เหมือนกันนะครับอันเก่า ที่กากบาทมันนี่ครับมันหลวม ก็เอามา ต่อทำแบบนี้ได้นะครับนี่ไม่ต้องไปซื้อครับเอาของเก่ามา ประยุกต์ใช้นะครับ ตัดแล้วก็ต่อนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น เพลาปั่นตูด โรตารี่เหมือนกันนะครับซื้อมา อันนี้ก็ใช้ของเก่าหมดตัวนี้ก็เป็นเหล็กของเก่านะครับ ไปซื้อตามร้านของเก่าครับเอามาประยุกต์ใช้ ประหยัดเงินไปอีกเยอะเลยนะครับ นี่ ดูดน้ำก็ขึ้นไวนะครับพูเล่มันใหญ่ มันทด จากกำลังรถมาอีกนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ลองเอาไปทำตาม ดูได้ ก็เป็นไอเดียอย่างหนึ่ง ผมก็ ลองประดิษฐ์ขึ้นมานะครับนี่ เพื่อสูบน้ำนะครับเอาไปสูบกับ พญานาคก็ได้นะครับ สะดวกสบายนะครับไม่ต้อง ใช้รถไถเดินตามนะครับ ไม่ต้อง ขนอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ นั่งรถไถปุ๊บไปเลยครับ พญานาคก็ หาที่วางก็ได้หรือว่าเอารถ กระบะลากไปนะครับ แล้วก็เอารถคันนี้ไป สะดวกสบายนะครับ ใช้ก้นหอยก็ได้เนี่ยนี่ อันนี้ใส่กับก้นหอยครับ ตอนนี้อากาศก็ ร้อนมากครับ อุปกรณ์ก็น่าจะหมดไปสัก สองพันนะครับ ค่าซื้อ น่าจะไม่ถึงครับ ตัวนี้ก็เก้าร้อย ค่าต่อยอยประมาณ สองพัน นะครับตีไป สองพัน กว่าครับ ประหยัดงบครับ ดีกว่าไปซื้อ เครื่องรถไถ ใหม่ก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ สองหมื่น กว่านะครับ ซื้อรถไถใหม่ ตัวนี้ก็ สะดวกสบายกว่า ก็ลองเอาไป ใช้กันดูนะครับ ครับผม เดี๋ยวจะมาทดลองให้ดูว่าน้ำจะแรงไหมนะครับ กำลังจะติดตั้งครับเมื่อกี้ลองไปทีแล้วครับไม่ได้ถ่ายไว้ เดี๋ยวเรามาดูกัน งบประมาณ สองพัน นะครับ ใครอยากทำก็ลองดู ไม่เปลืองน้ำมันด้วย ประหยัดน้ำมันครับ คือว่ารถมันเดินเบาไว้เฉยๆนะครับ นี่ รถเล็ก จะไปใส่กับรถใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ต้องมี เครื่องตัดหญ้า จะทำโครงเองก็ได้นะครับ แต่ก็งบก็จะเยอะหน่อย ซื้อเหล็กซื้ออะไร ตอนนี้ผมก็ซื้อเหล็กร้านของเก่ามานะครับ ซื้อร้านของเก่าหมด มีใหม่ก็นี่ครับ พูเล่ ตุ๊กตา แล้วก็ยอตัวนี้แหละครับที่ซื้อใหม่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะติดเครื่องดู ตอนนี้ก็ จะเดินสายน้ำก่อนนะครับ ครับดูข้าวครับ ดูดบาดาลนะครับ ตรงนี้ไม่ทำครับ นี่ครับน้ำกำลังมาครับ เดี๋ยวเราไปดู ตรงนู้นกันเลยนะครับ
น้ำชนประทาน
น้ำก็ไหลแห้งอยู่ ครับ
อีมันเขาหูแม่ง หล่อนี่มั้ง
นี่ครับดูน้ำครับ ดูรถเราจอดอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดู รถไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะครับ พูเล่สิบแปดนิ้ว น้ำก็ออกเยอะอยู่นะครับ สูบบาดาลนะครับ ใช้เครื่องสามสูบ นี่ครับ สายไม่ถึงนะครับต้องทำร่องไป ไปเดี๋ยวไปดู การทำงานของมันนะครับ งบน้อยสร้างไวนะครับ วันเดียวเสร็จครับ นี่ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนอยากทำก็ ลองดูนะครับ นี่ครับ นี่ รถไม่ได้เร่งเครื่องเลยนะครับ ติดเครื่องไว้เฉยๆ นี่ครับ โอเล่สิบแปดนิ้ว ครับ สูบบาดาลนะครับ ดูนะครับนี่ ถ้าอยากให้ดีเอายี่สิบครับ ยี่สิบนิ้วไปเลยนะครับ ใหญ่ไปเลย นี่ครับ ใช้รอบ เก้าร้อยหกสิบ พี ที โอ รถก็ไม่ต้องได้เร่งเครื่องนะครับ เดินเบาไว้เฉยๆ นี่ครับ น้ำมันน่าจะไม่เปลืองนะครับเดี๋ยวจะดูว่าน้ำมันมันจะหมดเท่าไหร่ นี่ ของก็ไม่เยอะนะครับใช้เหล็ก เหล็กเก่าก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ซื้อจากร้านของเก่านะครับเหล็ก เหล็กฉากอะไรพวกนี้ครับ เหลือ ยังไม่ได้พ่นสีนะครับเอาสีมาพ่นให้มันสวยๆก็โอเคแล้ว ตอนนี้เรามาทดลองก่อนเฉยๆนะครับ ดู สบายสบายชิวๆนะครับ ต้องสูบน้ำจะไปสูบกับพญานาคก็ได้นะครับถ้าสูบกับพญานาคก็สุดยอดครับ น้ำขึ้น อันนี้สูบกับบาดาลหรือว่า บาดาลมัน มันลึกนะครับก็ขึ้นประมาณนี้แหละครับ โอเค ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสงสัยยังไงก็ยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปมา สอบถามได้นะครับ ตอนนี้ก็ ว่างตอบแล้วครับ เพิ่งจะไป รับใช้ชาติมา ก็ไม่ได้เล่นอะไรสักอย่างครับ เดือนกว่านะครับ คอมเมนต์ก็ไม่ค่อยได้ตอบก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาไล่ตอบ ทุกคนนะครับ ครับผม ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ